ใครอยากได้เงินเดือน 70,000 พร้อมกับบ้านพักส่วนตัว ฟังทางนี้ค่ะ ตระกูลเทวสถิตไพศาลกำลังเปิดรับสมัครแม่บ้านจำนวนมาก อาชีพแม่บ้านเป็นได้ง่าย ๆ เพียงมีคุณสมบัติดังนี้ คุณสมบัติข้อที่ 1 แม่บ้านที่นี่จะต้องเข้าใจวิธีการเสิร์ฟอาหารแต่ละประเภท ควรจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะอาจจะหก เลอะเปรอะเปื้อนยูนิฟอร์มที่ใส่ได้ คุณสมบัติข้อที่ 2 แม่บ้านที่นี่จะต้องมีมารยาทสุภาพเรียบร้อย รู้จักที่ต่ำที่สูง มีความอ่อนน้อม อดทนอดกลั้น สามารถรับแรงกดดันในการทำงานได้ คุณสมบัติข้อที่ 3 แม่บ้านที่นี่จะต้องอยู่ใกล้ชิดกับสุนัข จึงต้องมีความรักสุนัขมาก จนสามารถสื่อสารและเข้าใจพฤติกรรมของน้องได้อย่างลึกซึ้ง แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ